สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้าบุษแชร์นะคะ กับแชร์ข่าวสั้นๆ และมีสาระอัปเดตตลอดเวลาค่ะ วันนี้ป้าบุษจะพาไปดูเรื่องเกี่ยวกับ นายธนาธรนะคะ จึงรุ่งเรืองกิจนะคะ หลังจากที่มีการอนุมัตินะคะ ซื้อเรือลำน้ำแล้วนะคะ จากจีนค่ะ ดังนั้นนะคะ นายธนาธรนะคะ จึงเสนอสี่เรื่องนะคะ ให้ประชาชนอยู่ดีขึ้นนะคะ ลดใช้งบ หยุดซื้อเรือดำน้ำ หนึ่งในข้อเสนอของนายธนาธรนะคะ หวังให้ความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นค่ะ ซึ่งนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า และในฐานะที่ปรึกษากมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมบรรยายในหัวข้อประเทศไทยมีศักยภาพในการสร้าง รัฐสวัสดิการหรือไม่ โดยเริ่มต้นด้วยการแจกแจงงบประมาณด้านสวัสดิการการสังคมนะคะ ตามช่วงอายุที่คนไทยจะได้รับ พร้อมยืนยันว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการสร้างรัฐสวัสดิการอย่างแน่นอน ทั้งนี้นายธนาธรกล่าวว่า การจะทำให้สวัสดิการประชาชนดีขึ้น ทำให้ รัฐสวัสดิการเกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ และไม่ใช่ว่าประเทศไทยไม่มีศักยภาพ แต่อยู่ที่เจตจำนงของผู้มีอำนาจว่าจะทำหรือไม่ จึงจะเป็นไปได้ ต้องทำอย่างน้อย สี่เรื่องได้แก่นะคะ ที่นายธนาธรเสนอ เรื่องที่หนึ่งก็คือ เรื่อง ปฏิรูปส่วนราชการ หน่วยงานที่ซ้ำซ้อน ต้องยุบให้เป็นหน่วยงานเดียว เพราะนั่นหมายถึงการลดค่าใช้จ่ายประจำของบุคลากร ครุภัณฑ์ต่างๆ อีกเป็นจำนวนมาก สอง เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เงิน เป็นต้นว่าสัดส่วนการเพิ่มขึ้นของราชการที่ผ่านมามีทหารเพิ่มขึ้นเยอะกว่าพยาบาล นี่คือการจัดทรัพยากรที่ไม่เหมาะสมกับการพัฒนาประเทศ สาม เรื่องการลดการใช้งบประมาณที่ไม่เหมาะสม ซึ่งตัวอย่างชัดเจนที่เกิดขึ้นก็คือกรณีอนุมัติซื้อเรือดำน้ำสองลำนะคะ มูลค่า สองหมื่น กว่าล้านบาท และยังคงมีงบประมาณที่เกี่ยวข้องอีกนะคะ แปดพัน กว่าล้านบาท สำหรับท่าจอดเรือนะคะ โรงงานเก็บตอร์ปิโดนะคะ เรือยกพลขึ้นบกนะคะ อาคารข้าราชการต่างๆ เป็นต้น คำถามคือ สถานการณ์แบบนี้มีความจำเป็นหรือไม่ที่จะซื้อเรือดำน้ำนะคะ สี่ เรื่องการยุติการเอื้อ กลุ่มทุนนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ โครงการต่างๆของรัฐเข้าทำนองว่านายทุนต้องมาก่อนส่วนประชาชนรอไปก่อน ก็ยกตัวอย่างเช่น การให้ประโยชน์กับบริษัทปลอดภาษีในสนามบิน เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า บริษัทดังกล่าวได้รับการเยียวยาด้วยความรวดเร็ว แต่ประชาชนกว่าจะได้รับเยียวยานะคะ ต้องรอนานมากนะคะ ทั้งนี้นะคะ นายธนาธรยังกล่าวต่ออีกว่า ประเทศเรานะคะ มีศักยภาพทำให้รัฐสวัสดิการเกิดขึ้นได้ อยู่ที่เจตจำนงทางการเมืองนะคะ ว่าจะทำหรือไม่ จะกล้าพูดคุยกับข้าราชการเรื่องตัดงบที่ไม่จำเป็นหรือไม่ จะกล้าคุยกับนายทุนให้เห็นกับประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ ไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตนเองหรือไม่ จะกล้าปฏิรูปกองทัพหรือไม่ จะกล้าปฏิรูปความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับทุนหรือไม่ ซึ่งนายธนาธรนะคะ นอกจากนี้ยังกล่าวต่ออีกนะคะว่าบันไดขั้นแรกที่จะไปสู่รัฐสวัสดิการได้ ตนคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเอาทหารนะคะ ออกจากการเมืองแล้วร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาใช้ ทำให้การเมืองเป็นปกติ เมื่อถึงตรงนั้นแล้ว ต้องปฏิรูประบบราชการ ยุติรัฐราชการรวมศูนย์นะคะ กระจายอำนาจเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ต้องปฏิรูปกองทัพให้อยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน ลดขนาดกองทัพลง ทำให้เป็นกองทัพที่ทันสมัย ต้องปฏิวัติระบบการศึกษา ลงทุนเพิ่มขึ้นในโรงเรียน กับครู กับเทคโนโลยี และอุปกรณ์การเรียนการสอนเป็นต้น ซึ่งสิ่งที่ตนพูดไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางออกอย่างเดียวของประเทศที่เหลืออยู่ และเป็นบันไดขั้นแรกที่จะได้มาซึ่งรัฐสวัสดิการ ซึ่งหลังจากที่มีการอนุมัติซื้อเรือดำน้ำจากจีนนะคะ ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยหลายคนนะคะ ก็เช่น คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ หรือไม่ก็นายธนาธรนะคะ ต่างออกมาให้ความคิดเห็นว่า ณ ตอนนี้ความเป็นอยู่ของประชาชนสำคัญกว่าการซื้อเรือดำน้ำ และรัฐบาลเอื้อต่อนายทุนหรือไม่ที่ต้องการซื้อเรือดำน้ำ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆและมีสาระ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe สีแดงตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปดีๆและอัปเดตนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ